โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มาคุยกัน เกี่ยวกับคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับว่า PCX ปี 2024 นั้นจะออกเมื่อไหร่แล้วมันจะโฉมใหม่หรือโฉมเดิมนะครับ ผมอยากจะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ผมเชื่อว่ามันจะเป็นโฉมเดิม แต่อาจจะเพิ่มเติมอะไร อาจจะเป็นสีล้อ หรือคาดอะไรใหม่แบบเป็นมุกเดิมๆที่ Honda เคยทำอ่ะล้อมุกล้อทอง มุกล้ออะไรเงี้ย มุกคาดนู่นคาดนี่ เปลี่ยนสติกเกอร์อะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวฟังท้ายคลิปนะครับ แต่ว่าจากการวิเคราะห์ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่า ไม่น่าจะเปลี่ยน รูปทรง น่าจะเป็นทรงเดิม เพราะว่าจากประวัติที่ผ่านมานะครับ มัน PCX อะเอาเราพูดถึงประวัติเลยนะ PCX มันออกมาครั้งแรกอะช่วงปี 2009 เป็นเจนแรก 125cc นะครับ 2009 2010 2011 เนี่ย เป็น ทรงเดิม เครื่องเดิม จนปี 2012 นะครับ เป็นทรงเดิมแต่ว่าเครื่องใหม่ อัปเกรดเป็น 150cc จนถึง 2013 ก็ยังเป็นทรงเดิม แค่ว่าเครื่องใหม่นะครับ แต่พอปี 2014 นะครับ มันจะเป็นยุคที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ทรง A อะนะ PCX ที่เป็นเตารีดอะนะครับนะออกมาแล้ว เป็นทรงใหม่ด้วย เป็นเครื่อง 150 ด้วย ตัวนี้มีรีโมทแล้ว แต่ว่ายังเป็นกุญแจเสียบอยู่ คือมีรีโมทเอาไว้เรียกรถเฉยๆนะครับ ราคาก็แพงหูฉี่เลยนะครับ ปี 14 15 16 17 4 ปีนะ เพื่อนๆจำไว้นะ นึกออกไหม4 ปีนะ มันไม่เปลี่ยน gen เลยนะครับ เพราะมันเป็นตัว All New ที่เปลี่ยนมาใหม่ 4 ปีนะครับ หลังจากนั้น มันก็มาออกเป็น keyless ในปี 2016 นะครับ เป็น keyless ก็คือเป็นเตาแก๊สอะที่ไม่ต้องใช้กุญแจเป็นรีโมทนะครับ แล้วก็มาจนถึงปี 2017 แต่ก็ยังเป็นทรงของปี 2014 อยู่ เพื่อนๆนึกออกไหม จนมา ปี 2018 มันก็ออกเป็น All New นะครับ ปี 2018 ออกเป็น All New เป็นรุ่นที่ไฟท้ายสวยๆ ที่เราเห็นกันอะนะ 18 19 20 นะครับ มีที่ชาร์จ มีอะไร พวกนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เพิ่มสีสันแล้วก็เป็นล้อทองปกตินะครับ ส่วนตัวปี 2020 นะครับ มันจะเป็นทรงเดิมของปี 2018 นะครับ แต่ว่ามี Welcome Light Welcome Light ฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือ ไฟที่เอาไว้ส่องตรงขาตั้งข้าง ใครที่มีปี 20 อ่ะ จะรู้ว่าเวลากดรีโมทแล้วไฟมันจะติดตรงนั้นนะครับ มันก็ เนี่ยไฟ Welcome Light แบบเนี้ยเป็นไฟส่องแบบเนี้ยนะครับนั่นคือปี 2020 นะครับ เพราะฉะนั้น แล้วรุ่นปัจจุบันอยู่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็คือปี 21 22 23 ใช่ไหม ก็จะเป็นทรงเดิมแค่ว่าเพิ่มเติมสีนั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่มานะครับบล็อกเครื่องก็บล็อกเดิมคือ 160 cc นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวคือ ผมคิดว่ามันจะลากไปถึงปี 2024 แน่นอนเกี่ยวกับทรงนี้นะครับคือเอาง่ายๆนะไม่มีใครรู้หรอกนอกจากคุณจะทำงานที่ บริษัท Honda นะครับ Honda ที่สมุทรปราการอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ฝั่งพระประแดงหรืออยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าถ้าคุณทำงานที่ Honda หรือมีเพื่อนทำงานที่ Honda คุณจะได้เห็น part อะไหล่มันนะครับ คุณถึงจะรู้ว่า มันจะเปลี่ยนโฉมไหมเพราะว่าถ้ามันจะเปลี่ยนโฉมอะช่วงเนี้ย ช่วงตั้งแต่เดือนที่แล้วผ่านมาเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีอะไรเข้ามาแล้วแล้วก็มีการประกอบมีอะไรรออยู่แล้วเตรียมส่งมอบอยู่แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าแม่งไม่มีหรอก มันจะใช้ทรงเดิม ยันไปอีกปีหนึ่งนะครับอาจจะดึงไปอีกปีหนึ่งเพราะจากประวัติที่ผ่านมาถ้าเราดูจากประวัตินะ ปี 2009 นะครับมันออกเป็น PCX ตัวแรกมานะครับตัวที่แม่งโคตรทนนะครับปี 2009 PCX 125 นะครับ 2010 เหมือนเดิม 2011 เหมือนเดิมมาเปลี่ยนตอนปี 2012 เปลี่ยนเครื่องอย่างเดียวแต่เป็นทรงเดิมนะครับเป็นเครื่อง 150 จนถึง 2013 เพราะฉะนั้นมันเคยมีมาแล้วเกี่ยวกับ รูปทรงเดิมเนี่ยใช้ 5 ปีนะครับก็คือปี 2009 2010 2011 2012 2013 นะครับ ใช้ทรงเดิมมา 5 ปีเปลี่ยนแต่เครื่องนะครับแล้วพอมาปี 2014 ก็เป็นอย่างที่บอกที่เป็นยุคทรง A กันช่วงนั้นนะครับ ใครขี่ PCX นี่คือ เหมือนก็ทรง A อ่ะเหมือนปล่อยงานมัดอ่ะนะครับปี 2014 15 16 17 นะครับ เป็น 4 ปีนะเจนนั้น 4 ปีนะครับเป็นเครื่อง 150 cc เป็น 4 ปีนะครับ 4 ปีมีเปลี่ยนแค่ว่าเป็น keyless นะครับตอนปี 2016 นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเจนเปลี่ยนอีกใหม่อีกทีนึงก็จะเป็นปี 2018 เลยก็คือก่อนรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นทรงนั้นทรงที่ไฟท้ายสวยๆนะครับ18 19 20 ตัวนี้อยู่แค่ 3 ปีนะครับ แต่ว่ายังเป็นเครื่อง 150 พอมาปี 2021 คือ 2 ปีที่แล้วก็คือรถรุ่นผมนี่แหละ มันมาเปลี่ยนเป็นเครื่อง 160 ถูกไหมเป็นเครื่อง 160 ปุ๊บผมเชื่อว่าเครื่องเนี้ยก็ยังจะอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็ อนาคต ปี 2024 ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นทรงเดิมแต่อาจจะเพิ่มเติม สีล้อแม็กหรืออาจจะตรงชิ้นดำอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสีส้มแบบเมื่อก่อนที่มันเคยทำจำได้ไหมใครเคยจำได้มั่งที่เป็นลายรถสีขาวแล้วก็คอนโซลสีส้มหรือว่ารถสีดำคอนโซลสีแดง ต้องบอกกันว่าวันที่ทำคลิปเนี้ยวันที่ 22 พฤศจิกาปี 2023 นะครับซึ่งใครอาจจะมาเปิดดูหลังจากนี้นะครับแล้ว มันออกเป็นตัวใหม่ออกมาก็เข้าใจด้วยว่านี่คือการวิเคราะห์แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับคนที่ถามเข้ามาในช่องนะครับผมก็จะมาทำคลิปบอกซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดทั้งแบบที่ผมพูดหรืออาจจะ ไม่เป็นแบบที่ผมพูดก็ได้ คือปีหน้าอาจจะมีเจนใหม่ก็ได้ อย่างที่ผมบอกไม่มีใครรู้ ไม่มีใครตอบได้นะครับ ให้ไปดูเพจ Facebook ของ Honda Motorcycle นะครับ ถ้าเขามีอะไรใหม่อ่ะ อย่างน้อยเขาจะลงเพจก่อน 1 เดือน นั่นหมายความว่าช่วงเดือนธันวานะครับ ถ้าเดือนมกราเขาจะเปิดตัว PCX ตัวใหม่ เขาจะต้องลงแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ได้ตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครรู้หรอกนอกจาก สมมติว่าถ้ามันเปลี่ยนจริงๆ คนที่ทำงานบริษัท Honda โรงงานผลิตอ่ะก็จะรู้นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่อยากให้เพื่อนๆต้องไปหาผมในความส่วนตัวนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าปัญหาจะถูกแก้ไหมด้วย เพราะว่าเจนนี้เอาจริงๆนะ มันขายดีสู้เจนที่เป็นปี 2018 ถึง 20 ไม่ได้นะ รูปทั้งรูปทรงทั้งอะไรนะครับ ใช่มันมี ABS เข้ามานะครับ มีดิสหลังเข้ามานะครับ มันพัฒนาเข้ามา แต่ว่าอย่าลืมว่าบล็อกเครื่องยนต์เนี่ยถูกนำไปใช้ในคลิก 160 ด้วย ถูกนำไปใช้ใน ADV 160 ด้วยนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนน่ะมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนค่อยๆไล่เปลี่ยนไป ทีละอย่าง มันคงจะไม่เปิดตัวทีเดียวแล้วแบบ 3-4 รุ่นเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่ง PCX ผมมั่นใจว่าปี 2024 นะ อันนี้ผมมั่นใจนะ ไม่รู้นะ อาจจะหน้าแหกก็ได้ ผมมั่นใจว่า ทรงเดิม เครื่องเดิม เพิ่มเติมสติกเกอร์ หรือการจะเป็นคาดสีอาจจะเป็นแดงดำ ขาวแดง ขาวส้มอะไรแบบนั้น อาจจะมีสีใหม่ออกมาลักษณะนั้นนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆปัญหาเฟืองตอนนี้ ที่ว่าแก้ไขแล้วหรือว่ายังไม่แก้ไขหรืออะไรก็แล้ว แต่ก็ยังในกลุ่ม PCX ก็ยังพังกันอยู่ให้เห็นเป็นรายวันนะครับ ก็ ตอบคำถามนะครับตอบคำถามไม่ใช่อะไรไม่ใช่ตอบคำถาม เรียกว่าวิเคราะห์ดีกว่า ความวิเคราะห์ความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็ประมาณนี้ ผมคิดว่า ไม่น่าจะเปลี่ยน น่าจะเป็นทรงเดิม น่าจะดันอีกปีหนึ่ง เพราะการที่เขาจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างเนี่ยคำว่า all new เนี่ย คุณรู้ไหมว่าต้นทุนการคิดค้นการ สร้างการอะไรของวิศวกรเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ ก็ คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรอดูกันนะ แต่ว่าสมมุติว่าถ้ามันถึงปี 2024 แล้วมันไม่เปลี่ยนนะ แล้วใครเข้ามาเห็นคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เหมือนกับว่าผมผู้มาก่อนการนะครับ แต่ถ้ามันเปลี่ยนก็หน้าแหกไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร มันเป็นการวิเคราะห์ความคิดเห็นส่วนตัว มีคนถามมาผมก็มาตอบนะครับ แต่ผมมั่นใจจริงๆ มั่นใจเลยว่าไม่เปลี่ยน มั่นใจว่าเป็นทรงเดิมนะครับ PCX ปี 2024 เป็นเครื่อง ESP พัด 160 cc รูปทรงเดิม เปลี่ยนสีล้อ เปลี่ยนลาย เปลี่ยนสี แค่นั้น เป็นทรงเดิมแน่นอนครับ ยังไงถ้าแม่น ถ้าในอนาคตเพื่อนๆมาดูแล้วแม่นก็ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะ แต่ถ้ามันไม่แม่น ถ้ามันผิดพลาดก็จะด่าก็ด่าข้างใต้ ด่าเบาๆนะ <laughs> โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ